เปิดลิสต์ หก คู่แฝดรุ่นใหม่ของวงการบันเทิงไทยที่น่าจับตา แต่ละคู่หล่อสวยมากความสามารถ จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แฝดสุดหล่อ ใหญ่ธีรพงศ์กับเล็กสุภาวงศ์นักแสดงวัยรุ่นที่เข้าวงการมาตั้งแต่อายุเพียงแค่ สี่ ขวบเท่านั้นเองล่ะครับ ปัจจุบันอายุ สิบหก ปีแล้ว นับว่าเป็นสองพี่น้องฝาแฝดที่หน้าตาดีมากๆ ยิ้มน่ารักละมุนนี และยังฝากฝีมือการแสดงทั้งภาพยนตร์เรื่อง สิบสี่ อีกครั้ง และละครเรื่องรักนี้เจ๊จัดให้ ปมรักสลับหัวใจ และล่าสุดกับซีรีส์เรื่องรักนี้ไม่มีลืม ตอนรักนี้สีจาง นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ฝาแฝดที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ คุณผู้ชม ออโต้ณัฐพงษ์และอาโต้ณัฐภพ สองหนุ่มหน้ามนจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาส สองฝาแฝดที่มารับบทลูกพ่อเดชกับแม่กาลเกต ในบทของพ่อเรืองกับพ่อฤทธิ์นั่นเองครับ ปัจจุบันหนุ่มหล่อคู่นี้เขาอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว เริ่มโตเป็นหนุ่มหล่อ ทั้งนี้ออโต้และอาโต้นั้น ถือเป็นนายแบบรุ่นเยาว์ที่หลายคนนั้นจะเคยพบเห็นกันมาบ้างแล้วนั่นเองครับ ดีดี้พัฒนดี และดาดาพัฒนดา สองสาวฝาแฝดวัย สิบเก้า ปี ทั้งสองเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักสตรีมเกมบนยูทูบเบอร์ก่อนจะคว้าโอกาสเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย Lead Entertainment โดยมีซิงเกิลเดบิวต์คือ Friendly หรือมีใจ เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาทั้งคู่ก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นกับบทเพลงจังหวะตกหลุมรัก เมื่อกลางเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่เองแหละครับ ซึ่งถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม มียอดการเข้าชมทะลุ ยี่สิบสี่ ล้านวิวบน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองล่ะครับ ปั้นชัชพงษ์และโป้งชูพัฒน์ สองหนุ่มหุ่นเฟิร์มดีกรีนายแบบจากรั้ววิศวะเกษตรศาสตร์ เป็นที่น่าสนใจของสาวๆชาวโซเชียลกันเป็นจำนวนมาก ปั้นและโป้งเป็นที่รู้จักมาจากงานถ่ายแบบ เคยประกวดมาแล้วหลายเวที ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโสดคลีโอ ทั้งยังเคยเป็นผู้สมัครเข้าออดิชั่น The Face Man Thailand อีกด้วยนะครับ หล่อขนาดนี้คาดว่าคงได้เห็นสองหนุ่มนี้ในบทพระเอกอย่างแน่นอน มิลลี่ คามิลล่า และนิกกี้ นิโค นางเอกลูกครึ่งไทยเยอรมัน จากฝาแฝดเน็ตไอดอลสู่นักแสดงชื่อดัง อีกทั้งสองสาวยังมีดีกรีเป็นถึงทายาทนางแบบชื่อดังของเมืองไทยอย่างคุณลุงนภากิติวัฒน์ ปัจจุบันทั้งคู่อายุ ยี่สิบแปด ปี สองพี่น้องที่เคยเล่นละครด้วยกันมาแล้วกับเรื่องบ้านศิลาแดง ทั้งนี้ทั้งนั้นมิลลี่และนิกกี้ยังเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆชาวโซเชียลกันเป็นจำนวนมาก ที่คอยอัปเดตเรื่องราวชีวิตประจำวัน เทรนด์แฟชั่นให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่พี่น้องเฮเดนและโจชัว นักแสดงฝาแฝดหนุ่มน้อยลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ที่ฝากผลงานการแสดงไว้แล้วมากมายหลายเรื่อง โดดเด่นจนเป็นที่ติดตามก็คงเป็นบทไก่กับไข่จากละครเรื่องอย่าลืมฉัน ที่ตอนนี้ได้รีรันให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้งแล้วล่ะครับ ในตอนที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้ สองหนุ่มนั้นยังตัวกระเปียก มาตอนนี้โตวันโตคืนขึ้นมาก เรียกได้ว่าฉายแววความหล่อด้วยกันทั้งคู่ คาดว่าอีกไม่นานเราคงได้เห็นผลงานละครของทั้งคู่อย่างแน่นอนครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ